สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้เนาะครับเอาเมนู แซ่บๆเนาะมาฝากพี่ตอนน้องบรรยากาศ ยามมื้อเช้าเนาะวันวันหยุดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เอาเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนื้องามมื้อนี้ไปได้เคียงเนื้อ เคียงเนื้อกกย่างนะครับเนาะมื้อนี้มาแซ่บๆเลยมื้อนี้เพิ่นปาดให้ตัวงามๆเลยพี่น้องนี่ เป็นจังไดนี่โอ้ยสีเนื้อพี่น้องเอ้ยเนื้องามเลย นี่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  สุดยอดเลยมื้อนี้เสียดเจียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เอาพี่นะตับเหลี่ยมมองๆเลย เป็นไงพี่เป็นตาแซ่บบ่เฮามื้อนี้
โอ้ยมันก็คักแล้วครับเอ้ย
มันก็คักแล้วเนาะ นี่เสียเดี๋ยวเสียพี่ๆเรากินในบางอย่างค่ำก่อน <laughs> เอาเดี๋ยวเราสิคนเจียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เอามามามาพี่น้องมานี่เรียบร้อยเด้อครับเด้อเนี่ยเด้อ
บ่เนาะว่ะ
เรียบร้อยแล้วนี่
ไปบ่
โอ้ยสิไปยังไงบีแล้วผมว่า
ขอมึงตับงามๆจะค่ำกันนะ
ถ่ายรูปลูกสาวกัน
เอาพี่น้องมึงจะจะค่ำกันนะพี่น้องเด้อแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ
ทีมงานไปทางไหนบ่
จังว่า
ทางไทย
เอาอุ้ยบ่ บ่เห็นเจียวเนาะพี่น้องเนาะ เอา
ทีมงานไทยเฮาไปใส่
อ
อ๋อื
ม
อ๋อ แต่ให้ซุปเปอร์เจ๋งเอฟซีหกกินมันก็ดู
อืมเอามา
เรียงน้ำย่อยก้อนกันนะ
เอามา
เอาเนี่ยเอาเนี่ยมาก้อนเลย
เอา นี่เขียงที่สิบหก
พัน พันตับพันไตที่เขาว่า
อืม
เคียงเนื้อได้ก่อนนี่
เขียงเนื้อกงย่างกงย่างตัวนี้กงย่าง
เนื้อพันนี่เลย
เอานี่นี่
เหลี่ยมมุงมุงเนาะ สามสิบกี่พันตับเอาใส่อีกหน่อย
อืม สดเยี่ยมพอมาด้วยเนี่ย เรื่องไหน
แซ่บฮอดพี่หลอก
เสียวันที่หลอก
แก้วที่แซ่บที่สุดในละเอียด
ว่าปันเอาบุญที่หลีที่นี่
เอา
ว่า
พี่ที่แรกผมมาเป็นเล้าสิเฮ็ดอันเลี้ยงเขาเลี้ยงนั่นซื่อๆให้ผมไปหาตัวหาหยังมาบักหลาย
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อเรียบร้อยแล้ว นี่เอา ประเด็น พี่พี่
เอาคือเสีย
น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย
นี่
เอามือนี้สิผ้าแซ่บๆด้วยพี่น้องนี่
นี่เสียบๆอืม
ทำแรกแห้งหมัน
โอ้ยค้นก่อนเนี่ยอันนี้
คือเหลี่ยมเลยเนาะ
อันนี้ น้ำปลาได้พี่ เออแต่เพียมันก็เป็นอ่อนดีแต่ว่า
อื
เป็นไงพี่
มสุดยอด
มันบ่ขม
เอาไหมแนวไหมแนวมันอันนั่นแม่มันไหม
อื มอืม
อันนี้บีบ่นี่
บีกระทิงแดงมาใส่พวกนี่
เอา เอาใส่ไหม
นี่ตับสดๆครับ
ตับสดๆเลยเนาะ
อืม
เอามันคือเป็นจังซี่บี
กระทิงแดง
โอ้ยได้คือกันโอ้แสดงว่าท่านได้ใส่บี
ไม่เห็น
อืม
ซื่อๆอยู่
เป็นไงพี่
อืม
แซ่บป่ะ
สุดยอดแซ่บขนาด
นี่ อืมพี่น้องเลยพี่น้องพี่น้อง ซอยแล้วๆกันประมาณนี้นะครับโอ้เนื้องามขนาดเนื้อกงย่างเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้ ใส่บริการคุณแม่เตียนมาเนาะครับมื้อนี้ เพิ่นปาดมึงพี่น้องตับไหมโอ้ยอ่อนซ้อนเด้อเนาะ เนื้อจะมันงามคักงามเนี่ย งามคือผู้ขายเนาะ นี่ แม่นเนาะพี่ นี่พี่น้องโอ้ยหยุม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 
มันดีเลย
เห็นเห็นเห็นแต่เขามาหานิ้วเนี่ยเอาน้ำเพื่อนกันนะพี่น้องเนี่ย เอานี่นี่นี่โอ้ยจำได้คำกันนะ โอ้ยขาดขนาดด้วยพี่น้องเด้อ เอานี่พี่น้องมาเนี่ยนี่ โอ้เสียบแซ่บๆกันนะครับพี่น้องเด้อ อืม แซ่บมาพี่หลอก อืม ผมมีโอกาสได้ม่วนผักเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม เตือนเตือนจังหน่อยได้พี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เอาขอบคุณครับ เอาไว้พอกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ